บรรยากาศเช้าๆของถุงเงินรีสอร์ท ด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นเรือนรับรอง นี่ก็จะเป็นทางเข้าถุงเงินรีสอร์ท ซึ่งจะติดกับถนนใหญ่นี่ถนนนี้ก็เป็นถนนจักรยาน นี่ก็ถนนใหญ่สายมุกดาหารดอนตาล เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นถุงเงินรีสอร์ท เข้ามาตรงนี้ ตรงกันข้ามกับเรือนรับรองก็จะเป็นบ้าน ค่ะบรรยากาศ ข้างบ้านด้านถนนใหญ่ นี่ค่ะอันนี้ด้านข้างนะคะ มา สิ้นสุดตรงนี้ค่ะ ทางในด้านหลังของบ้าน เดินไป เนื้อที่2 ไร่ พาเดินมา นู่นบ้านนี้ก็จะตรงข้ามกับ ถุงเงินรีสอร์ทเป็นห้องสี เดินมาบรรยากาศดีมากเลย เดินไป มาสิ้นสุดตรงนี้เป็นรั้ว ด้าน อันนี้เป็นด้านหลังมาทางด้านหลังละ นี่ เป็นรั้วทางด้านหลัง ซึ่งเดินไปด้านหลังนี่รกมาก นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทแล้วค่ะทางด้านหลังรีสอร์ท นี่ก็จะเป็นหลัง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 ไปนู่นยาวไปนู่น